สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีป้าลุงบดสุขุสุคน
สวัสดีมาก
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีพะวง
เดี๋ยวเศร้าดื้อแล้วเด้อ บอกไว้ บอกไว้ว่าเดี๋ยวเศร้าดื้อไว้
ลุงเจ้านี่ นี่
สิปรุงครีมพี่น้อง มุทิตารับปุ๋ยเลยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่า อย่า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  โอ้ยอย่าอย่าน้องสิตื่นน้องสิตื่น ครีมนี่พี่น้องมียังแน่ หันจะสอปะเด้อ เด่นเอามาแพ้ขาดเอามา สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮาทาครีมอันนี้พี่น้อง ครีมปรุงเอาเอิ้นว่าครีมปรุงหัวมาปรุงเอาเอง เบิ่งมียายังแน่ เอามาผสมผสมกันแล้วก็ตีให้แตก แล้วก็ ใส่ทาเฉพาะกลางคืน หาใส่มาเป็นประจำหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่มาตั้งแต่ อุ้ยหลายปีแล้ว6-7 ปีแล้วตั้งแต่ไปเฮียนค่ะ นี่มียาอันนี้2 หลอด อันนี้ก๊อกซินอันนี้
นี่แหละ
ตัวนี้ก๊อกซิน ตัวนี้จักยายังอันนี้
อืม
ตัวนี้เป็นยาวิตามิน นั่นนั่น
ที่
ยาเฮ็ดตัวนี้จักเป็นยาหยังอ่านบ่เป็น มีแต่เคยใส่แล้วก็ใส่หมูพาใส่แล้วก็ใส่ กระปุก ทำความสะอาดเรียบร้อย กระปุกเก่าอันนี้เราใส่ได้หลายปีนะ มีแต่คันมันเบิดแล้วก็เสร็จทำความสะอาดแล้วก็มาปรุงต่อ
ผมต้องให้
โอ้ยอย่าพาว คันปรุงต่อกันไปเรื่อยๆมันกลิ่นมันเหม็นหาต้องล้างก่อน
ผมต้องให้ใคร
อย่าพาวนะเฮ้ย นี่เด้ จะเอิ้นว่ายาอีจังอันนี้ นี่อันนี้ไม่ถูกเอาไม่ถูกมาเสร็จ
เมื่อก็ได้เมื่อก็ได้ทำ
เมื่อแล้ว
เป็นยังไง
ปรุงครีมยังวะ เอาตัวนี้ลงไป ตำตัวนี้ให้มุนพี่น้องเอ้ย เผื่อตัวนี้ ลืม มึงมาถ่ายอีเมมาก่อนบ่ ถ้าแม่ไปขุดกบพี่น้องเอ้ยหากบ่ได้ไปนำบ่มีไผเอาลูก เอื้อยหักกะมาสิเมื่อ มึงไปส่งเครื่องเขาบ่มื้อนี้นะ ตำตัวนี้ให้ละเอียด ได้โอกาสลูกนอน เอาเดี๋ยวก็อย่ามาบังกล้องกว่าเฮ้ยจักอีหยัง เบิ่งลูกก่อนเอ้ยเป็นอันอยากเบิ่งอยากเห็นอยากคู่โอ้ยหลานเอ้ยอยู่ซื่อๆในลูกเบิ่งสำนักก็ได้เบิ่งสำนักก็ได้ เอาตัวนี้ลงไปบัดนี้
วง วงไง วง
มานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่มันเห็นให้มันมุมงามๆแน่ให้ผู้เบิ่งงามงะผู้เบิ่งนะงามๆแน่ผู้เบิ่งนะ
วง
จักสิอยากเบิ่งอีหยังนักหนามันบ่ได้มีหยังดอกลูกเอ้ยบ่แม่นเวียกของเจ้า อันว่าเวียกของเจ้าก็บ่ว่าดอกเฮ้ย เวียกของผู้ใหญ่ ปรุงเทื่อหนึ่งเบาะกุ้มเป็นเดือน2 เดือน
มันว่าบดจุ่มเนาะ
อย่ามัน ก๊อกซิลลงไป กะยากะยา ตีสามอย่างนี่ให้มันเข้ากันก่อน กระปุกก็ใหญ่โพดโพเนาะจะสิเฮ็ดอะไรแหละบ่มีกระปุกหายากยาก คันน้อยก็น้อยโพด คันใหญ่ก็ใหญ่โพดสิหากระปุกมาเปลี่ยน คันกระปุกน้อยมันผัด บ่คักแน่น เอาเลย ไปซ้าย อย่าโสห้ามอย่าโส
อีเดียวข้ามกัน
ตัวนี้มีเห็ดให้มีสีเหลืองพี่น้อง นี่เด้อ จักสิสวยยังกับบ่ฮู้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เพราะว่า
ยัง
ใส่เลย พอใส่ก็เลยว่าใส่ไป ตัวนี้อาจจะเป็นวิตามินเนาะ ตัวที่มีความยุ่งยากในการปรุงตัวนี้นี่
น่าจะมันนี่
ตัวนี้พี่น้องถ้าเฮา บดบละลายมันสิแยะแยะหนา
อายุ
ครีมนี่อาจสิบ่แห้งเกินไปและสิบ่อ่อนเกินไปมั้งเฮาว่า บ่มีมีตัดเนาะครับ ตัดอีเมไปใช่ปะ พาไปตัดอีเมมาดู
นะเอาเดี๋ยวลงนี่ทำนี่ ทำ
โอ้ยแค้นใจดิฮะมีตัดก่อนพี่น้องเอ้ย ตัดหนีบแก็บหนีบแก็บ นั่งลงนั่งลง
มาเด้
เล็บก็เล็บก็ได้ สำหรับตัวนี้นี่กาบมันเขาก็เอาลงไปนำเพราะว่าเมื่อไรมันก็เปื่อยพอมันกัดเด้
นี่มัน
อย่าเผาแกอย่าเผาแก บ่ช่วยป้าก็ได้ป้าเห็ดเองแก้ตัวนี้ให้ป้านี่แก้ตัวนี้ เหียถิ่มแกะออกมา เห็นสิเก่ง
มา
บอเอาไปดินบันนี้เอาอันนี้มันไปดินเด้อ เออเอาไปดิน วิตามินมีอยู่10 เม็ด สุดหนึ่ง อ้าวถู80 บาทถูกได้นี่
มาจะใช้ เจ้านี่คือบ่เห็น มาเถอะยังไงนะยังไงก็เดียวคือมัน คือบ่เห็นแล้วก็ไม่มันมัดใส่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดตัวนั้นนะอย่าเฮ็ด
ใครจะ
ใส่ก้อนมาเลย
เมื่อไรเด้ฮะว่าถาจะมาก่อนมันก็บ่ถา มันสิไปส่งเครื่องเขามันสิไล่เครื่องมื้อนี้นะ ไล่เครื่องงวดนี้เลยเสียงวดหน้ามาใหม่
มันไปเฮ็ดบดออกก็บอกเอาเขาเอาเป็นนก
ได้สนุก
อย่ามันมือบายยายอย่าไปยาบายอันกินแม่ นี่ ตัวนี้มันต้องลอกตัวนี้ออกมันมีทางนอกมันนี่ มันเป็นเกล็ดแข็งๆยาตัวนี้จะสียาอย่าง อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอามามันเปื้อนนะ โอ้ยเนาะหลานเอ๋ย มันบ่แม่นเวียกเจ้าก็ไปลิ่นเซยอยู่แน่ลูกเอ๋ย จะไปโสหยังก็นั่งเบิ่งซื่อๆจะโสป้าหยัง
อ้าวทุกก็บ่มัดไม่ใช่สามึงจะไปแก้ตัวใด
แค่ตัวอยู่บ้านก็ป้าชอบเที่ยว เดี๋ยว
แก้ตัวพุ่นกับมัดไม่ใช่หรอวะ
ตัดเอาอยู่แล้ว
ตัดไม่ใช่เดียวไม่มันมีอยู่
มีได้ดูให้เราเอาไปต่อรับงัวบนเลย เอาไม่ ในบ้านใช่
มันมีอ่ะนะ มันมีทางนอกมันนี่ นี่ แข็งๆนี่ เกล็ดแข็งๆตัวนี้มันสิถูกบ่แตก มันสิบ่ละลาย
กินข้าวยังกินข้าว
นอนเลย
แจ๊กทำแจ๊ก
เดียว นั่งอยู่หันก็เห็นนั่งอยู่หันก็เห็น
มาเลย
เป็นอันผู้อยากคู่อยากเห็นโอ้ยเรือหน่อยเลยดู เห็นบอกขนาดแกะนี่มันยัง เราต้องใส่ตู้เย็นไว้อีกพี่น้องเอ้ยบัดท่ามันจังบ่นั่น
พ่อมา น้อง
ขนาดว่า เดี๋ยวนี้อยากหายากเลยครีมนี่บ่อยากมีขายเลย คนบ่ค่อยนิยมบ่เฮาผัดถือกับครีมอันนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่มันบ่หมุนนี่ ฮะ แกงหยังอีกก่อนมันกิน แกงเขียด
มีบทแหลมแหลไปเอาไปต่อตัวใหญ่ๆสองอันเนาะว่าอย่าจะบอกมันเอา
ตีมันพี่น้องเอ้ย
เขียดก็ได้ลายอยู่ไปลายก็ได้เขียดก็ได้โอ้
เห็นบ่หน้าตามัน
นี่เดี๋ยวกบเขียดนะเห็นได้
หากระปุกน้อยมาเปลี่ยนบ่วะ
กบก็ได้สองตัวเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
บัดท่าอยากสิเปลี่ยน
จะมาทำน่ะ
มีแต่ใส่เวลาเฮิงในการตีนี่ตีอยู่นี่แหละ
ข้ามบ่มีแล้วมันบ่แม่นทำไมไม่ข้ามนี่นี่นี่แม่ได้กบได้เขียดนี่เนี่ยนั่นนั่นนั่นกบใหญ่นั่น
ตีอยู่นี่แหละ อ้าวใช่แม่เจ้าได้สิแม่
นั่น ได้เพราะว่า
มาบัง
เฮาหลุดจากไปถ่ายคลิปน้ำเจ้ากับไปซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไปหลายก็ได้เขียดกบเขียดก็ได้
เด้อเด้อเด้ออ๋อโทรหาพี่น้องเบิ่งดู
เรื่องให้กด
โอ้ยนี่นี่นี่เออเห็นอยู่เห็นอยู่นี่ อ๋อโทรพี่น้องเขียดกบ ให้แม่ไปขุด
เนี่ยเราก็อยากอีก
อ๋อกบใหญ่กบใหญ่เอาไปไว้เห็นเลยเห็นเลย
ลูกบดก็ที่หนูใช่
เราก็อยากว่ะ
ใส่ทางใส่ทางใส่ทางแล้วไป
อ้าโธ่
เมื่อบ้านตัวผู้ เออ เอางั้นชื่อเราอยู่ท่านเราก็อยากให้ก็อยากเป็นน้ำอยาก
บทพวกนั้นรถขึ้นมาเฮ้ยบนไหนวะ
จักหน่อยมันสิไปแก่เขาโบนะ
มันบ่จักหมูไปแก่
มันแล้วนี่เขานี่ก็สิบ่จักเพียงห้างเขานี่โอ้
ป้าโธ่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
จะไปแก่เขาแล้วก็มาเลยเด้
เนื้อมันเด้อ นี่เนื้อมัน
แล้วให้ไปแก่เอาเขานะมาหายก่อน
มันก็สิมุนละเอียดได้อีพอมาล่ะเด้เหล่านะอีพอมาซื้อให้ละ
เนี่ย
พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกับเบิดสุขุสุคนนี่หน้าตาของครีมเฮา
เนี่ย
อ๋อแกะเครื่องก่อน
โบทางรถไถขึ้นมาเลยเด้มาปั๊บโบขึ้นมาก็จังนั้น
นี่แหละ ครีมทาหนาของเฮา กะสีตีอีกไปเบิ่งเฮิงผู้พี่น้องไม่แล้วอันนี้มันก็เปื่อย
ใส่กระทังใส่กระทังกระทัง
ใส่แต่กลางคืนเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ กลางเว้นก็ใส่กันนี่เย่แล้วก็
ใส่น้ำแล้วละลายเด้อ
แป้งฝุ่นธรรมดาจบ พี่น้องเอ้ยเท่านั้นแหละเฮาเป็นคนบ่มักแต่งปานใด
เรือบอก
ครีมนี่ก็ทาอยู่นี่ทาแต่กลางคืนนี่แหละคันขาตัวนี้เลยมันแต่งหน้าบ่ขึ้น มันบ่จับ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องขอมกขอบใจที่ติดตาม พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอมกขอบใจ
โอ้ทาง
สุขดีสุขมานร่ำรวยอีหยังอีหยังอีหยัง โอ้โอ้โอ้เฮ็ดเฮ็ด
ให้คนกว่า
ยังบ่ลาพี่น้องได้กระปุกใหม่ ได้กระปุกใหม่มาใส่นี่พอดีงาม หากเวลาปรุงนี่อยากปรุงยากเวลาเฮาคนนี่ปรุงใหญ่เลยสบายในแต่ตอนปรุง
ใส่ได้ใส่นั่งปุ๊บน่ะ
สวยงามมาก ใส่ประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนพอได้นี่ได้
ใส่ยังมันนี่
นี่ไปอีดีเลยพี่น้องบัดนี้ นี่กระปุกใหญ่นี่มัน
แมปเอ้ยแมป
กระปุกใหญ่นี่เอาไว้ปรุงแล้วออกมาใส่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้นี่
แมปเอ้ยแมป
ปรุงยากมันตี ไปเลยพี่น้องเด้อพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
จะใส่ยังตัวนี้น่ะ บ่
ฮะ
จะใส่ยังน่ะ